ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัดร้อยแปดไบเกอร์สร้างฝันสโลแกนไปทุกที่ที่มีรู้อีกแล้วนะครับท่านวันนี้ก็มีสาระดีๆมาอีกแล้วนะครับวันนี้จะพามาชมเจ้าซูเมอร์ X กันนะครับผมนี่มาซ่อมครับผมอาการบิดไม่ขึ้นนะวูดโบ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 วอดวอดนะง่ายๆนะเดี๋ยวทุกคนต้องเจอนะครับผมซูเมอร์ X นะครับผมที่ใครใช้รถรุ่นนี้ก็เดี๋ยวดูนะครับผมบิดไม่ขึ้นนะครับการวอบุบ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 อย่างเงี้ยมันบิดไม่ไปนะครับผมเดี๋ยว มาดูว่าอาการมันเป็นยังไงมั่งครับผมเบื้องต้นเราต้องเช็คก่อนเลยนะครับผมเช็คอะไรมั่งครับผมหนึ่งเช็คดู ลูกค้ามาส่งปั๊บเราก็เช็คเลย ลองติดเครื่องดูแล้วก็อาการเป็นอย่างนี้เราก็เช็คขั้นแรกเช็คแบต สองเช็คน้ำมันเครื่อง สามเช็คอ่า น้ำมันในถังเนี่ยแล้วก็เช็คปั๊มเชื้อเพลิงแล้วก็มาหัวฉีดมาดูซิว่าอันไหนมันจะเสื่อมนะครับแล้วก็มาเช็ควาล์วแล้วก็ดูหัวเทียนด้วยครับผมว่ามันยันหรือเปล่าครับผมมาเช็คหลายๆจุดกันเลยแล้วก็กรองอากาศนะ ปัจจัยที่มันเป็นมันเป็นได้หมดเลยนะครับผมกรองอากาศด้วยว่าลูกค้าเปลี่ยนหรือเปล่า มาเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยเดี๋ยวขอ แกะมันก่อนนะครับผมครับก่อนแกะก็เดี๋ยวติดเครื่องให้ เอฟ ซี ฟังก่อนนะครับทุกท่านผู้ชมฟังดูก่อนว่ามันอาการเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะติดยากๆครับผม เนี่ยนะบุ๊บบุ๊บบุ๊บครับบิดไม่ไปครับผม นะฟังอาการรู้นะ อาการมันจะอย่างเงี้ยบิดคันเร่งแล้วยังเนี่ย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  บุ๊บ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 เลยครับผม เนี่ย ครับผม อยู่ๆก็เดี๋ยวพุ่งปูดอยู่กับบุ๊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 บเนี่ยเนี่ยเนี่ยบุ๊บอ่าไม่ไปโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นอะไรนะครับผม เอ่อรหัส ที่ไม้นี่ไฟไม่มีโชว์อะไรทั้งสิ้นเลยนะนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลว่าตัวไหนมันเสื่อมบางครั้งที่มันเสื่อมแล้วมันไม่โชว์นะครับมีนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเนี่ย เนี่ยบิดอย่างเงี้ยมันจะดังไงนะบิดสุดเลยนะนะมันไม่ไปครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ย หักคอไม่ได้เลยนะครับผมคันเร่งโอเคเดี๋ยวมาลือแล้วมาเช็คตามจุดกันครับว่าไอ้ตัวไหนมันเสื่อมนะครับ ครับขั้นแรกเราก็วัดแบตมันก่อนเลยนะเนี่ยอ่าแบตก็จะถอดน็อตหนึ่งสองสามตัวนะครับผมข้างละสามเป็นหกนะครับผมมันอยู่ใต้เบาะนะครับผมเปิดเบาะแล้วจะเจอครับไอ Honda เนี่ยก็ไม่รู้เป็นไรครับผมชอบซ่อนหากับช่างนะครับผมชอบหลบเอาแบตไว้นู่นไว้นี่ออกมาใหม่ก็ต้องไปศึกษาเลยนะครับผม ถ้าออกมาใหม่ๆเราไม่มีคู่มือก็หาแบตกว่าจะเจอนานนะครับผมแล้วก็วัดค่ามันก่อนนะครับผม อ่าจะเห็นไหมเอ่ย อ่าแบตมันจะขึ้นที่ สิบสามจุดศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์ห้าศูนย์สี่ โอเคมันจะขึ้นได้เต็มนะครับผมไฟเต็ม วัดโวลต์มาแล้วไฟเต็มไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ลองติดเครื่องด้วย ติดเครื่องแล้วก็ลองเร่งดูว่าไฟมันชาร์จเปล่านะครับผม อันนี้ก็ ไม่ได้ติดนะรถมันตั้งขาตั้งไม่ได้เดี๋ยวมันจะวิ่ง อันตราย ก็เลยบอกว่าให้ติดเครื่องเช็คอ่าไฟชาร์จด้วยเดี๋ยวผมจะ เช็คที่หลังนะครับผม ครับเราเอาไส้กรองออกมาเลยนะครับผม test ดูก่อน ก็ต้อง test ดูโอ้โหดูขนาดนี้เลยนะครับผมมันจะบิดไม่ออกนะครับผมอย่างนี้บิดไม่ออกครับ ยังไงก็บิดไม่ออกแน่เลยครับผมตันปักเลยนะครับผมโอ้โห ไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับผมมันก็เลยอาการต้องเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยว เปิดกองแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทดูอีกทีนะครับ ไม่หายนะครับผม มันจะดำไปเลยนะครับผมมืดมืดเลยเดี๋ยวต้องลบโค้ดมันเดี๋ยวดูว่าติดรหัสอะไรนะครับผมเดี๋ยวเช็คอ่าล้างปั๊มเชื้อเพลิงดูน้ำมันในถังดูมี กดตะกอนอะไรหรือเปล่านะครับผม ไอ้ตัวนี้ชอบเอาถังมาไว้ใต้ล่างนะครับผมอ่าเนี่ยไว้ใต้ล่างมันก็จะมีน้ำมันเยิ้มๆหรือว่าน้ำชอบเข้าไปนะครับผมเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ก็ไปเป่ามาแล้วเนี่ยยังมีความสกปรกอยู่เยอะเลยเอาไว้ตรงเนี้ยไม่มี ข้อดีอะไรสักอย่างเลยนะครับผมถังน้ำมันเอาไว้ตรงนี้นะไอ้รถตัวเนี้ยลุยน้ำน้ำก็เข้าถังได้นะครับผมล้างก็คอยจะเข้านะครับรุ่นนี้ เอามาไว้ตรงเนี้ยสกปรกแล้วเวลาเติมน้ำมันเนี่ยขี้ผงมันอยู่ก็เท้าเราตีนเราเนี่ย มันจะมีแต่ขี้ผงเปิดแล้วก็ขี้ผงลงถังน้ำมันนะครับผมอันนี้ไม่ไม่ดีครับผม ตัวนี้ออกแบบมาเอาวางไว้ไม่ดีแต่พื้นใช้สอยตรงเนี้ยว่ายาวดีแล้วแต่มันมาเสียถังน้ำมันเอาไว้ข้างล่างมันต้องเอาไว้เติมบนๆนี่นะครับรูต้องทำแบบ ที่เติมอยู่บนๆหน่อยอย่ามาเติมไว้ตรงเนี้ยอ่าข้อเสียมันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาวัดแรงดันกันกันก่อนไม่งั้นก็ต้องล้างเรือนลิ้นเร่งด้วยนะครับผมมันสกปรกอ่ะ โอเคเดี๋ยวต้องถ่ายเป็นช็อตๆไปนะครับ ครับขั้วตรวจสอบก็อยู่ใต้เบาะข้างหม้อแบตนะครับผมอันนี้ก็กล่องสี่เหลี่ยมแดงๆเล็กๆนี่นะครับผมก็จัดการง้างตัวล็อกขึ้นมานะครับผมง้างง้างเนี่ยจับง้างนี้ดึงขึ้นเลย โอเค มันก็ตามเคยนะครับผมไปดูคลิปที่ลบโค้ดมีบอกนะครับผมอันนี้บอกก็จะซ้ำกันไป มีคลิปลบโค้ดอยู่แล้วก็เสียบสายเข้าไปเลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวดูกู้ดูข้อมูลก่อนข้อมูลก่อนนะครับผมก็ยังไม่มีไอ้ ช็อตเตอร์นะครับผมด็อกเตอร์ไม่ใช่ช็อตเตอร์ยังไม่มีด็อกเตอร์เดี๋ยวจะกำลังสั่งอยู่นะครับผมแล้วก็มาดูรหัสปัญหามันครับรถตัวนี้มันติดเป็นรหัสอะไรนะครับผมเรากู้ดูก่อนครับผม หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งนะครับผม อันนี้มันจะติดรหัสอ่ายี่สิบ เอ็ดนะครับผม พริบสองครั้งยาวๆ ก็เป็นสองแล้วก็หนึ่งสั้นหนึ่งครั้งนะครับผมเดี๋ยวดูใหม่ หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่งแว็บเนี่ย มันติดรหัสเอ่อ อยู่นะครับผมไอรหัสตัวนี้มันก็คือเซนเซอร์ โอ ทู นะครับผมมันจะ รู้สึกว่าอืมเขาไปซ่อมมาหรือเปล่านะครับผมเขาถอดแล้วเขาไม่ได้ลบเดี๋ยวผมจะลองลบดูก่อนนะครับผม ครับผมอันนี้มันก็ต้อง <laughs> เช็คเดี๋ยวเช็คที่ปั๊มเชื้อเพลิงหน่อย โอเคนะมันลบติดรหัสแล้วยังไม่หายนะครับผมอันนี้ เพราะไอ้ตัวรหัสอ่าเซนเซอร์ โอ ทู เนี่ยมันไม่ค่อยมีผลกับอ่าเครื่องยนต์สักเท่าไหร่นะครับผม ไอ้ที่มันพืบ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 นี่ก็ต้องมาดูรหัสตรงที่เอ้ยมันไม่ขึ้นรหัสครับเดี๋ยวมาดูตรงปั๊มเชื้อเพลิงอีกทีเดี๋ยววัดค่ามันก่อนนะครับผม ครับบางครั้งลบข้อมูลไปหมดแล้วนะครับผมบางครั้งก็รถยังสะดุด ลบไปหมดแล้วก็ยังสะดุดนะครับผมบางครั้งก็มีอาการเกิดนะครับผมเพราะเป็นรถเก่าที่ใช้แล้วนะครับผมเราก็ต้องเช็คเรือนลิ้นเร่งนะครับผมเนี่ยล้างแล้วก็ดูน้ำมันหัวเทียนเช็ควาล์วนะครับผม เซ็นเซอร์ต่างๆที่จุดที่มันหลวมตรงไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเช็คครับผม ตัวนี้ที่มันติดรหัสยี่สิบ เอ็ดเนี่ยก็คือเซนเซอร์ โอ ทู นะครับผมทีนี้ก็ลบไปหมดแล้วมันไม่หายนะเซนเซอร์ โอ ทู นี่มันก็คือประมวลผลกับ ให้ฉีดน้ำมันครับหนาบางนะครับผมอันนี้ก็ไม่ค่อยมีผลกับ การที่มันเสื่อมสักเท่าไหร่นะครับผมทีนี้มันก็จะมา มีปัญหาตรงที่ว่าอันนี้นะปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงกับหัวฉีดเดี๋ยวมาลองเช็คกันว่ามันบุบๆแล้วก็เรือนลิ้นเร่งนะครับผมมา เดี๋ยวโอเคเรามาดู แรงดันปั๊มก่อนนะครับผม สองกว่าครับผมก็ต่ำนิดๆนะอ่าแล้วเดี๋ยวเราลอง ล้างปั๊มเชื้อเพลิงดูก่อนแล้วก็ ล้างเรือนลิ้นเร่งครับผม อันนี้มัน สองจุดเก้า ครับผม ไม่ถึงสามบาร์ดีครับผม เดี๋ยวดูให้ดีนะ อ่า สองจุดแปด สองจุดเก้า ครับผม แรงดันไม่ถึงสามบาร์นะครับผมเดี๋ยวผมล้างปั๊มเชื้อเพลิงดูก่อน ก็ เกือบเกือบนี่ก็ ก็ยัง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 พอใช้ได้อยู่นะเดี๋ยว เดี๋ยวแกะล้างกัน ครับอาการอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ล้างถังน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนนะครับผมแล้วก็ล้างปั๊มเชื้อเพลิงกองไส้กรองมันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาล้างเรือนลิ้นเร่งด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดู ขี้ผงกันในถังมีเปล่าครับผมเดี๋ยวถังล้างออกมาเดี๋ยว ปั๊มเชื้อเพลิงออกมาก่อนนะครับผม
เขามีเครื่องบดกันนี่ด้วยเนี่ย
โอ้โหมันเคอะเลยครับผม ทำรูแคบจังเลย โอ้โห มันครบเคอะนะครับผมวันนี้ ก็ตะแกรงกองไม่ไหวแล้วครับผมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตะแกรงกองนะครับผมเนี่ยอ่าไม่ไหวโอเคเดี๋ยวเราดูที่มีน้ำมันน้ำมันในนั้นมีน้ำเปล่าครับผม เราต้องล้างถังก่อน เดี๋ยวเขาดูก่อนนะครับผม ครับจะเห็น ไอการสกปรกของน้ำมันเต็มเลยนะครับผมเนี่ยอ่า ก็จะเจอละร่องรอยการที่มันเป็นขี้สนิมนะครับผม เดี๋ยวล้างขูดก่อน ครับเดี๋ยวดูน้ำมันนะครับผม สีโอ้โหดูดิ น่ะ สีไม่เป็นน้ำมันเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองเทดูน้ำมันก่อนนะ โอ้โห มีน้ำครับท่านผู้ชม นี่ดู เดี๋ยวจะให้ดู ครับท่านผู้ชมดู คือน้ำนะครับผมนี่มีน้ำได้ครึ่งนึงเลยนะครับผมนี่โอ้เต็มเลย มีน้ำครับมันก็เลยบุ๊บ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 เลยนะครับผมรถมันสะดุดครับผมมาเนี่ยรถสะดุดเร่งไม่ขึ้นนะให้เช็คอย่างนี้เลยครับผมลบโค้ดแล้วก็ไม่หายนะครับผม ติดโค้ดอ่าตัวนู้นติดโค้ดสงสัยช่างซ่อมแล้วถอด แล้วเปิดสวิตช์มันก็เลยติดโค้ดลบไปแล้วมันไม่หายนะครับผม เดี๋ยวดูขี้สนิมในถังนะครับผมให้เต็มเลยเนี่ยเอา เว้ยแล้วมันจะล้างไงเอี่ยมครับเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้ย มีน้ำครับผม รถมันก็เร่งไม่ได้ครับสะดุดปึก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 ไปเลยนะครับผม ต้องล้างเรือนลิ้นเร่งด้วยนะครับผมแล้วก็หัวฉีด เดี๋ยวเราจัดการล้างถังก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมล้างถังก่อนนะเพราะมันมีสูตรล้างถังให้ดูอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องดูละรู้ ครับอันนี้ก็ความสกปรกนะครับผมนี่มันจะ ตันนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำมันก็เลยจะเป็นสีนี้นะครับผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนดีกว่า อ่ะเปลี่ยนไส้กรองใหม่เลยนะครับผมอันนี้ อันนี้ก็ ใหม่อันนี้ก็เก่า มือเป็นอะไรไม่เหมือนลิงอันนี้ก็เก่าครับผมนี่ใหม่เดี๋ยวเราทิ้งทิ้งอันเก่าไปเลยแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนโอลิงด้วยนะครับผม แล้วก็ใส่โอลิงเข้าไปด้วยโอลิงใหม่นะครับผมเนี่ย อันนี้ใหม่แท้ใหม่ครับมันมีของเก่าของใหม่นะครับผมก็เราก็ใส่โอลิงเข้าไปนะเวลาเปลี่ยนอย่าลืมใส่โอลิงด้วยนะครับผม อันนี้ก็บิดเข้าไปอย่างนี้เลยครับผมโอเคเราได้ของใหม่แล้วแล้วก็มีแต่น้ำนะครับน้ำเต็มเลย ครับที่น้ำเข้าถังได้นะครับผมก็ ลูกค้าเขาจะบ่นประจำแล้วรถคันนี้ว่าน้ำเข้าถังน้ำเข้าถังไปหาสาเหตุก็ไม่เจอนะครับผมไปถามช่างศูนย์ก็ยังไม่รู้เลยนะครับผมอันนี้ก็ อ่ะมาวิจัยมาวินิจฉัยกันแล้วนะครับผมมันจะมีสายระบายอยู่ตรงนี้นะครับผมสายระบาย แล้วมันก็จะเข้ากับไอ้ ตัวนี้เสียบเข้านี่นะครับผมเพราะเป็นถังอยู่ล่างต้องมีรูระบายครับผมเฉพาะรูระบายไอ้ตัว เอ่อ ฝาถังนี่ไม่พอนะครับผมมันก็ต้องมีรูระบายอันนี้รูระบายอันนี้มันก็จะเป็นสายตัวนี้นะครับผมเนี่ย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 มันจะขึ้นมานะครับผมเนี่ยมันจะเข้ามานี่นะครับผมเดี๋ยวเอาทางออก เนี่ยมันจะมันจะลอดมานี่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 มาขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะทิ่มครับผมเนี่ยมันทิ่มไปอยู่ในนี้ พอมันทิ่มไปอยู่ในนี้มันก็ตรงนี้เป็นซอกจะมีน้ำเข้ามาได้นะเวลาเราล้างรถนะครับฉีดเข้าไปเนี่ยตรงนี้เต็มๆนะครับผมทีนี้จากรูรูรูน้ำเนี่ยมันจะเป็นไหลลงอย่างนี้อยู่แล้วอะครับผมทีนี้รูระบายรูเนี้ยอ่ามันจะมีรูระบายตรงนี้ออกมานี่อีกอีกรูนึง ทีนี้ ในกรณีถ้าเรา ฉีดน้ำมากๆอ่ะใส่สายยางเยอะๆรูเท่านี้กับสายยางที่มันลาดลงมาเยอะๆอ่ะมันระบายไม่ทันนะครับผมพอระบายไม่ทันมันก็จะไหลเข้ามาในถังเข้ามาตรงนี้น้ำก็จะเข้าถังนี่นะครับผมเนี่ยอ่าและอีกอย่างก็คือมันจะเป็นใช้นานๆนะมันจะมีอ่าขยะอยู่ในนี้เยอะเลยนะครับผมมันก็จะไปอุดตันรูรูตัวนี้นะครับผม พาให้น้ำขังอยู่ในนี้มันก็จะไหลเข้ามาในนี้อ่านะเดี๋ยวต้องบอกเจ้าของครับเพิ่งเจอสาเหตุนะครับผมซูม ซูเมอร์ X ใครที่น้ำเข้าถังไม่รู้สาเหตุดูจากรูระบาย ถังเลยนะครับผมที่มันมา จิ้มอยู่ตรงนี้ครับเวลาเราล้างมันก็จะน้ำเข้ามา ถ้าคนไหนไม่ล้างรถก็จะไม่เข้าปลอดภัยไปนะครับผมโอเค ครับแล้วก็เช็คหัวเทียนให้เขาด้วยเลยนะครับผมอันนี้ก็ใส่เดโซ่มาเบอร์ยี่สิบสอง ยู ยี่สิบสองนะครับสูงปิดเดี๋ยวเปลี่ยนให้เขาไปเลยนะครับผม เรือนลิ้นเร่งก็ล้างแล้วนะครับผมเนี่ยล้างสะอาดหมดแล้วพอดีพอดีมันสกปรกก็มีคลิปล้างเรือนลิ้นเร่งอยู่นะครับให้ย้อนคลิปไปดูนะครับผม อันนี้ก็จะบอกวิธีที่มันเป็นบูดบูดเนี่ยครับผมบิดไม่ขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ ก็เลยบอกว่าให้เอ่อทำตามขั้นตอนนี้นะครับผมบอกเป็นวิธีแนวทางนะครับผมการแก้ไขได้ไม่ต้องไปงมเข็มในทะเลเดี๋ยวเราใส่ ชุดเรือนลิ้นเร่งไปเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองติดฟังกันนะครับผมแล้วก็ใส่หัวเทียนนะครับผม โอเคนะเนี่ยจะเห็นเซ็นเซอร์ครับผมเสียบเข้าไปเลย อ่าเสียบสายอ่าเซ็นเซอร์เข้าไปให้ครบนะ แล้วก็ใส่ อ๋อน็อตก่อนขอใส่น็อตก่อนครับแบตมันจะหมดครับเดี๋ยวปิดก่อนเข้าไปแล้วเดี๋ยวน็อกล็อกน็อตด้วยน็อตเบอร์สิบสองตัวครับผม ครับเราทำหมดแล้วเราไม่ได้ล้างหัวฉีดนะครับผมเดี๋ยวเรามาล้างหัวฉีดมันสตาร์ทไม่ติดครับผม ตัวนี้สตาร์ทไม่ติดจะติดมันก็ติดติดดับดับติดติดดับดับนะครับผม เราล้างถังใต้เอ่อที่ อืมปั๊มเชื้อเพลิงแล้วตอนนี้ก็เลยไม่ได้ล้างหัวฉีดนะครับผมเดี๋ยวต้องกลับมาล้างหัวฉีดก่อน เดี๋ยวแกะหัวฉีดล้างก่อนนะครับผม มันสตาร์ทไม่ติด โอเคครับการล้างหัวฉีดก็เอาหัวฉีดออกมาเลยนะครับผมแยกจากเรือล้างแรงดันมาเลยครับผม ก็เอาน้ำมันฉีดฉีดได้อย่างนี้นะครับผมการล้างหัวฉีดนะครับผมมันก็ล้างอะไรได้ไม่มากมาย ก็เดี๋ยว เอาแปรงขัดขัดกับเรือนล้างแรงดันมันหน่อยครับผมให้มันสะอาดหน่อย พวกนี้มันก็มีจะมีสิ่งสกปรกอยู่นะครับผม เกาะอยู่ ก็หัวฉีดก็ฉีดน้ำมันเข้าไป เดี๋ยวเรามา อ่ายกเข็มหัวฉีดแล้วก็ เป่าสวนมันนะครับผม โอเคมา จัดการเลย เราต้องมีหม้อแบตนะครับผมหนึ่งลูก เมื่อกี้ประกอบแล้วมันมันติดไม่ไม่ได้ครับติดไม่อยู่ติดไม่สมบูรณ์นะครับผมมันก็อาการแบบนั้นก็เหมือนหัวฉีดมันไม่สั่งงานนะครับผม หัวฉีดมันไม่สั่งงานเสียบไว้ข้างมันเลยนะครับผมที่แจ็คเนี่ยเห็นนะ อ่าเรามันไม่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 แตะกัน แล้วหันเอาปลายมาทางนี้เดี๋ยวจะเอาลมเป่าปลายทางนี้เอามือกดไว้อ่า เดี๋ยวมันมันจะมี น้ำมันออกนะเห็นไหมอย่าเป่าแรงนะครับผม โอ้มีขี้ผง อ๋อขี้ผงจากแบตครับผม พ่อโอเค เดี๋ยวก็ไปจัดการใส่ครับผม ก็ครอบด้วยเป่า แรงดันมาให้ดีด้วย เดี๋ยวเราก็ครอบไปเลย อย่าลืมทำตามอย่างนี้เลยนะครับผม มันสตาร์ทไม่ติดอย่าไปตกใจมันนะครับผมก็เสียบสายเข้าไป อ่าโอเคก็ดูโอลิงด้วยนะครับผมโอลิงหน้าหัวฉีดอย่าให้มันฉีกขาดนะครับผมอันเนี้ยเดี๋ยวอากาศมันจะออกได้นะครับผม ก็ต้องให้มันเข้าด้วยนะครับผมแล้วใส่ ต้องดูให้ดีด้วยล่ะ อย่าให้มันย่นนะทาจระบีด้วยแหละครับผมเสียบเซ็นเซอร์เข้าไป ถ้ามันไม่เข้ามันจะดังแฟบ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 เลยนะครับผม ครับผมความมั่นใจเสียบ ล็อกสายให้ดีแล้วก็เสียบไป โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันอีกทีนะครับผม อันนี้ลบโค้ดไปแล้วมันก็ยังไม่ติดนะครับผมลบโค้ดแล้วยังใช้ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวลองก่อนนะครับผมเปิดสวิตช์สองครั้งครับ เปิด มันเลิกดังก็เปิดอีกทีเปิด โอเคเราสตาร์ทได้เลย อ่าโอเคครับแสดงว่าหัวฉีดเนี่ยมันตันนะครับผมเพราะ ขี้ผงมันเข้าไปเต็มเลยนะครับผม ขี้ผงนี่ไปเต็มเลยเต็มมากเลยครับผม โอเคเลยครับผมเนี่ยมันก็จะเร่งได้ทันทีเลย ครับผม เนี่ยมันแก้ง่ายๆนะครับผม ก็เคสนี้ก็ยากน่าดูเหมือนกันครับผมต้องล้างหลายจุดอยู่ครับผมอันนี้ก็คือ ระบบการซ่อมที่ถูกวิธีนะครับผมก็ยังไม่ได้ได้การเช็ควาล์วอีกทีนะครับผม ตอนนี้ก็ถ้ามันไม่ติดต้องไปเช็ควาล์วอีกทีนะครับผมตอนนี้ก็ปกตินะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองขี่ก่อนนะครับ โอเคครับวิ่งแบบเฉียดฉิววิววันเลยนะครับผมตอนนี้ก็ หายเลยครับบืดบืดครับผมบอบอบอไม่มีเลยครับผม อ่ะโอเค ลองขี่แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวไปประกอบก่อนนะครับผม ครับก็ไปขี่แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผมก็ถ่ายก็ไม่ประติดประต่อสักเท่าไหร่นะแต่ก็เข้าใจนะครับผมอันนี้ก็ เออเป็นเสร็จเลยนะครับผมเป็นการปรับ เซต อ่าล้างถังล้างปั๊มเชื้อเพลิงหัวฉีดนะครับผมแล้วก็เช็คหัวเทียนนะครับอันนี้ไม่ได้เช็ควาล์วแล้วครับผมแล้วก็มาเปลี่ยนไส้กรองแล้วครับผมเช็คน้ำมันเครื่องอาการมันขี่ไม่ได้เลยครับมาเช้ามาบุ๊บบุ๊บแล้วก็ติดโค้ดด้วยนะครับผม โค้ดยี่สิบเอ็ดนะครับผมลบลบไปให้แล้วเรียบร้อยครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยหมดเลยนะครับผมที่น้ำเข้าเจ้าของไม่รู้ก็อันนี้นะครับขอย้ำนะครับผมเนี่ยทุกคนเลยให้เอาออกมาเลยนะครับผมเนี่ยจาก จากตรงเนี้ยให้เอาออกมันมันมันจะ ขดอยู่เลยเนี้ยให้เอาออกเลยนะครับผม ซูเมอร์x อันนี้ให้เอาออกมาไว้อยู่ด้านด้านนอกตรงนี้เลยครับผมให้มันงออยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวขอประกอบครับผมโอเคให้มันงออยู่งี้เลยนะครับผมมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ให้อยู่อย่างนี้แหละ ครับอันไม่ต้องเอาเข้าไปเข้าซอกมันนะครับผมอ่ามันจะอยู่ทรงนี้เลย เนี่ยให้มันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวฟูลลิ่งปิดนะครับผม แล้วก็ จะได้หมดปัญหาเรื่องน้ำเข้าจาก สายระบายนี่นะครับผมที่ทุกคนหาไม่เจอนะครับผมอันนี้ก็เป็นเสร็จพิธีนะครับผมไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับผมก็ซ่อมแบบไม่ใช่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ใช่ง่ายเกินไปนะครับผมถ้าดูคลิปก็จะง่ายนิดนึงถ้าไม่ดูก็จะเหมือนงมเข็มในทะเลนะครับผมมันก็ผมว่ามันไม่ยากเหมือนตอนที่มีเมียครั้งแรกอะครับผม <laughs> ใครมีเมียครั้งแรกยากก็บอกนั้นหน่อยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมว่ามันยากตรงไหนอะครับติดขัดตรงไหนก็ บอกกันได้นะครับผมอันนี้ถ้าเรื่องรถก็ปรึกษาได้ครับผมอ่าอันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมซูเมอร์ x เร่งไม่ขึ้นนะครับอาการสาหัสเหมือนกันนะครับผมนี่ อย่าลืมติดตามนะครับผมกด subscribe ให้ด้วยครับเป็นกำลังใจกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ